ครั้งที่แล้วเปิดมาได้ใบ rare มา 2 คนครับ เป็นพ็อกบ้ากับเลวานดอฟสกี้ ก็เหลืออีกทั้งหมด 6 คนครับ มีทั้งหมด 8 คนทั้งสิ้นในใบ rare นะครับ กับอีก 6 ซอง ที่เหลือ มันจะเจอเพิ่มไหมครับเนี่ย ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับการ์ด FIFA365 Adrenalyn XL ต่อครับ กับอีก 6 ซองครับ ครั้งที่แล้วเปิด 6 ซองเจอใบ rare ไปถึง 2 เลย คราวนี้ 6 ซองนี้จะมีหลงเหลืออยู่หรือไม่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เริ่มแกะกันเลยครับ ว่าเราจะได้ ใบ rare มาเพิ่มเติมหรือไม่ครับ มาคนแรกก็เป็นนักเตะลิเวอร์พูลครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ถัดมาเป็นใบ จิโอวานนี่โดสซันโตสครับ ใบฟอยครับ power ครับ power จิโอวานนี่โดสซันโตส และก็มาเป็น ซาวิกครับ ซาวิก อันนี้เป็นใบ star ครับ ใบ star โอ้ ซองนี้มีใบฟอยถึง 3 ใบครับ พร้อมกับการ์ด โลโก้สโมสรครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ถัดมาเป็น โลเปสครับ โลเปส และก็โอ้ นักเตะลิเวอร์พูลมา 2 คนครับ เฮนเดอร์สันครับ โอเคครับ ซองต่อไป ดูกัน คนแรกมาแล้วครับ คาปาโดครับ คาปาโด คาปาโด ถัดมา คาบักครับ คาบัก และก็ใบฟอโอ้ อันนี้เป็น ว้าว เป็น FIFA World Cup History ครับ โอ้ นี่แหละครับ ใบ FIFA World Cup History นี่ผม ค่อนข้างจะสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเอารวบรวมโปสเตอร์ของ ฟุตบอล World Cup ปีต่างๆมาครับ ดูสิครับ อันนี้เป็นของปี 1974 ครับ สวยงามครับ สวยงาม เรียกว่ารุ่นนี้ทำดีเลยครับ ถัดมาครับเป็น ลูลิก เป็นใบแฟนนะครับ ลูลิก และก็ เมสซี่ครับ เมสซี่ แต่เป็นใบ base ครับ ใบคอครับ แล้วก็เป็นบาเลล่าครับ ซองที่ 3 ครับ คนแรกครับฟันเดอร์บีครับ ยังสวมชุด อาแจ็คอยู่นะครับ โฟเดนครับโฟเดน แล้วก็ใบ star เป็นของอีเร็กเซนครับ อีเร็กเซน ใบแฟนครับเป็นโรเบโตครับ เซอร์จีโรเบโต อันนี้ อูโกสโตครับ อูโกสโต และก็เป็น แมนดันด้าครับแมนดันด้า ผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ3ซอง เหลืออีก3เหลืออีก3ครับ โอ้ติดเล็กน้อย โอเคครับ เป็นนาวาสครับ อากูโร่ครับ ไบพาวเวอร์ครับโลเปสโลเปสไบพาวเวอร์ครับ แล้วก็ บุฟฟารินีครับ บุฟฟารินี ใบแฟนครับ จากนั้นก็กลับมาที่ใบคอครับเป็น ลาปอตครับลาปอต และก็เป็นอิคาดี้ครับอิคาดี้ อีก2ซองครับ คนแรกครับ สกาดูครับ สกาดู ซาวิกครับซาวิก ว้าวได้ใบ นี่นะครับเป็น FIFA Trophy ครับ เป็นถ้วย FIFA Beach Soccer World Cup นะครับ ก็จะเป็นรูป ลูกบอลกับพระอาทิตย์ครับสวยงามครับสวยงาม และก็มาเป็นใบแฟนครับ เป็น trio ครับ trio จากแอตเลติโกมาดริดครับ trio แล้วก็มาเป็นใบคอครับ เบิร์กสตอเลอร์ครับ เบิร์กสตอเลอร์ โทมัสครับโทมัส และซองสุดท้ายครับ ซองสุดท้าย คนแรกออกมาเป็น ซิมิโดครับ โอ้เป็นใบ power ครับโทมัสมูลเลอร์ครับ มูลเลอร์ แล้วก็เป็น star ครับราฮีมสเตอร์ริงครับ ใบ star เป็นใบสโมสรครับลาซิโอครับลาซิโอ โอเคแล้วก็ซาร่าครับซาร่าใบคอครับซาร่า แล้วก็ ใครเนี่ย โอกิเรล่า โอกูเรล่า เรียบร้อยครับ6ซองใบ rare ไม่ออกแล้วครับออกไปรอบที่แล้ว รอบนี้ไม่ได้ลุ้นแล้ว มาดูใบฟอยล์กันเดี๋ยวครับ มีอะไรกันบ้างเอ่ยก็มีนี่ครับตาสโมสร ลาซิโอ สเตอริง ลาซิโอ สเตอริง มูลเลอร์นะครับ เป็น trio ครับ trio นี่เป็นถ้วย Beach Soccer World Cup ครับ อันนี้เป็นบุฟฟารินีครับบุฟฟารินีโลเปส โรเบโต อีริกเซน ลูลิก แล้วก็เป็น FIFA World Cup History ครับสวยครับรุ่นนี้ผมชอบครับ อันนี้เป็นดอร์ทมุนด์ครับ แล้วก็มาเป็นซาวิก สุดท้ายก็เป็นโดซันโตสครับ โอเคครับก็ครบ6ซอง สำหรับวันนี้ไปแล้วครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ